สวัสดีค่ะ สุดอาลัย บอล One Day Trip เสียชีวิตในที่เกิดเหตุโซเชียลเศร้าเพิ่งดูคลิปไปเอง สุดอาลัย บอล Day Trip เสียชีวิตในที่เกิดเหตุโซเชียลเศร้าหลายคนบอกเพิ่งดูคลิปไปเอง พร้อมร่วมแสดงความเสียใจด้วย ด้านแฟนสาวปลอดภัยแล้ว เกิดเรื่องเศร้าอีกเพจ โพสต์ร่วมอาลัยเจ้าของ One Day Trip ว่า RIP One Day Trip ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณบอลด้วยนะครับ แก้ไข คุณแก๊กปลอดภัยนะครับ ย้ายโรงพยาบาลมารักษาตัวต่อ โดยมีคอมเมนต์เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมาก บางก็บอกเพิ่งดูคลิปบอล One Day Trip ด้วยอาทิเพิ่งดูคลิปรถคันเก่าแกเพิ่งเสร็จจากอุบัติเหตุครั้งก่อน เห็นมีพี่คนหนึ่งลงว่าพี่บอล One Day Trip ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ แกเกิดอุบัติเหตุทางเลี่ยงบ้านเป็ดขอกอครับ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนแฟนสาวอาการปลอดภัยครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฝนตกถนนลื่นเป็นต้น ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ